เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติประจำปี 2566 นะคะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระราชทานโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ โดยในปีนี้นะคะ มีบุคคลที่มีชื่อเสียงและคนในวงการบันเทิงเข้ารับรางวัลค่ะ อาทิคุณแพท รัณนภันต์ และน้องทิกเกอร์ อชิระ เทริโอ นะคะ ซึ่งผู้ได้รับรางวัลล้วนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนในเรื่องของความกตัญญูต่อครอบครัวค่ะ
ก็รู้สึก เป็นเกียรติค่ะ แล้วก็ตื้นตัน รู้สึกว่าดีใจที่ได้ทำให้คุณแม่ยิ้ม ตลอดมา แล้วก็รวมถึงรางวัลนี้ด้วยก็จริง ๆ ก็คงเป็นรางวัลของคุณแม่ เพราะถ้าคุณแม่ไม่ได้ ดูแลกันมาตลอด ก็คงไม่มีเราวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเกียรติเช่นกันครับ เป็นเกียรติมากๆครับ แล้วจริง ๆ รางวัลอันนี้ก็ถือว่าเป็น our รางวัลก็ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าจริง ๆ การที่ผมได้รับรางวัลนี้วันนี้ก็ ถ้าไม่มีคุณแม่แบบสอนผมอย่างดีผมว่าไม่น่าจะได้รางวัลนี้เลยครับก็อันนี้ก็คือ our award ครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ